โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีความตั้งใจที่จะลองใช้โปรแกรม Tracker นะครับ ในการคำนวณหาอัตราเร็วเริ่มต้นของจรวดขวดน้ำนะครับ เราได้ถ่ายวิดีโอการยิงจรวดขวดน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เราก็เลยจะลองนะครับ หาอัตราเร็วที่จรวดขวดน้ำเคลื่อนที่ไปนะครับ ในตอนเริ่มต้นว่ามีอัตราเร็วเท่าไหร่ ซึ่งหลักการเบื้องต้นนะครับของการหาอัตราเร็วของทุกสิ่ง เราจะหาจากระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปใช่ไหมครับ กับเวลาที่ใช้ไปในการเคลื่อนที่ดังนั้นโปรแกรม Tracker เนี่ยครับก็จะเป็นโปรแกรมที่วิเคราะห์วิดีโอนะครับว่าวิดีโอเนี่ยขยับไปใน1เฟรมเนี่ยครับเขาขยับไปโดยใช้เวลาเท่าไหร่ ดังนั้นในการเซตค่าของโปรแกรม Tracker เนี่ยเราจะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. อัปโหลดวิดีโอสามารถไปที่วิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ import วิดีโอเข้ามา ซึ่งตอนนี้นะครับ ผม import วิดีโอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อความรวดเร็ว 2 เมื่อเราได้วิดีโอนี้มาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ฟังก์ชันคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ และเราก็เลือกจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนที่นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกที่โดยจะ label ไว้ที่ตัวของหัวของจรวดนะครับ ที่สีแดงๆเนี่ยครับฝาปิดตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะ mark จุดนะครับ mark จุด tracker ของมันนะครับ ให้มันขยับไปนะครับ โดยที่จะเริ่ม start frame นะครับ เมื่อกี้เลื่อนไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่เฟรมที่ 208 นะครับ แล้วก็จะ step size ไปทีละ 1 เฟรม 1 เฟรม 1 เฟรมของการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะไปจบที่ 2011 211 โทษทีครับ 211 นี้ก็คือห่างกันแค่ 3 เฟรมเองครับจรวดขวดน้ำขวดนี้นะครับ ขยับไปแล้วก็อัตราการเคลื่อนที่ของมันตัวนี้ครับ ที่จะเอาไปคำนวณเวลานะครับ ก็คือเราจะใช้ 30 เฟรมต่อวิ ดังนั้นมันก็จะมี 0.00 0.03 วินาทีในต่อ 1 เฟรมนะครับ ตอนนี้ผมเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแกน x y เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บอกตำแหน่งว่ามันยาวประมาณ 70 เซนในเฟรมสีขาวนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ผมก็จะเริ่ม track นะครับจริงๆเราก็ต้องเซตทุกอย่างตามนี้นะครับ แต่เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็จะเริ่ม track นะครับ ตอนนี้การ track ก็คือกดที่คำว่า track เนี่ยครับ แล้วเขาจะมี point mass A ออกมานะครับ และให้เรากด shift นะครับ ท่านจะเห็นว่าตอนนี้ cursor ของผมเนี่ยจะเป็นหัวลูกศรใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะเริ่มคลิกนะครับ เริ่มคลิกโปรแกรมตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็คลิกไป 1 ครั้ง ตอนนี้จรวดขวดน้ำผมขยับแล้วนะครับ แต่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ผมก็ลองคลิกอีก1ครั้ง ตอนนี้ขยับอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าจุดที่เราคลิกเนี่ยผมพยายามคลิกตรงกลางนี้นะครับ ของฝาสีแดงเนี่ย ก็คลิกต่อครับ ตอนนี้จรวดของขวดน้ำผมพุ่งไปแล้วนะครับ พุ่งไปที่ตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นผมจะพบว่าตั้งแต่เฟรมที่ 2 ไปถึงเฟรมที่ 3 ตรงนี้ครับ ก็คือระยะทางที่จรวดขวดน้ำเคลื่อนที่ไป พอนึกออกนะครับดังนั้นในโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นเฟรมที่เริ่มต้นจากเฟรมที่ 3 ไปหาเฟรมที่ เฟรมที่ 2 ไปหาเฟรมที่ 3 ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นว่ามันจะอยู่กับที่อยู่ใช่ไหมครับ เรามองสังเกตยากก็เลยขอเป็น 210 ไปจนถึง 211 นะครับ แล้วเราก็กดโอเคอีกรอบหนึ่งตอนนี้เราอาจจะเคลียร์ point mass เพื่อความมั่นใจนะครับ ก็คือเคลียร์ step ไปก่อน หลังจากนั้นเราก็เริ่มใหม่ครับ เรากด shift ครับ เพราะเราตอนนี้เราอยู่ที่ฟังก์ชัน track แล้ว กด shift ปุ๊บนะครับ เพื่อความมั่นใจกด shift นะครับ ผมจะเลือกประมาณตรงกลางนี้นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง ตอนนี้มันขยับไปถึงเฟรมนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เราก็กดตรงนี้ ตอนนี้เราจะได้ข้อมูลนะครับ ทุกท่านลองมองไปที่ด้านขวานะครับ มันจะมีข้อมูลตรงนี้ครับ เป็นข้อมูลของการวัดระยะ r นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถแสดงผลระยะ x ระยะ y <coughs> นะครับ ก็คือค่า x ค่า y แต่ตอนนี้ผมใช้ตัว r ก็คือเป็นการเอา x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วก็ถอด square root นะครับ แบบพีทาโกรัสก็คือจะรู้ว่าระยะห่างระหว่าง0เฟรมที่0ไปจนถึงเฟรมที่1นะครับ เขาห่างกันเท่าไหร่นะครับ นะครับ <coughs> หลังจากนั้นเมื่อเราได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกขวา ไปที่คำว่า analyze กดปุ๊บนะครับ เราจะเห็นกราฟในลักษณะนี้เห็นไหมฮะน่าจะเห็นแล้วนะครับ พอเห็นกราฟลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่ทำต่อก็คือเราจะต้องนำทฤษฎีของการเคลื่อนที่นะครับ มาฟิตกับผลการทดลองของเรานะครับ จากวิดีโอนี้นะครับ เราจะพบว่าเราจะสามารถหาความเร็วของการเคลื่อนที่ครั้งนี้ได้นะครับ ก็คือใช้สูตร v s เท่ากับ vt นะครับ s เท่ากับ vt ก็คืออัตราเร็วในช่วงเริ่มต้นเนี่ยครับ ก็คือใช้ s เท่ากับ vt หรือ v เท่ากับ s ส่วน t นะ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ฟังก์ชันเราตัว r เนี่ยเป็น s ก็คือการกระจัดใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับความเร็วคูณกับเวลา ซึ่งเราใช้ฟังก์ชันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามันมีคำว่า auto fit เนี่ยครับ ก็คือเราให้เขา fit ค่าของมัน สรุปนะครับ สรุป จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้นะครับ เราจะได้ว่าความเร็วของการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือพารามิเตอร์ของ A นั่นเอง พารามิเตอร์ A ก็คือตัวที่บอกว่าวัตถุของเราเนี่ยมี slope เท่าไหร่ ก็คือความชันของการกระจัดนะครับ เพราะฉะนั้นความชันของการกระจัดนี่คือการกระจัดกับเวลาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความชันมันก็คือตัวแปร A นี้ เราได้ความเร็วมาเป็น 8.033 เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจรวดขวดน้ำตัวนี้นะครับ อ๋อ สงสัยโปรแกรมมันไม่ได้แชร์ทั้งหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมลองแชร์ทั้งหน้าจออีกรอบนะครับ ก็คือทุกท่านอาจจะยังไม่เห็นว่าเรา track ยังไงใช่ไหมครับขอโทษด้วยนะครับ ก็สรุปก็คือว่า แชร์ทั้งหน้าจอแล้วนะครับ <coughs> ก็คือเราไปที่ตัว R นี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ analyze คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ analyze มันก็จะเจอตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถหาความเร็วของวัตถุชิ้นนี้ได้นะครับ ก็คือประมาณ 8 เมตรต่อวินาทีนะครับ น่าจะเห็นโปรแกรมนี้แล้วนะครับ เราก็จะฟิตผลการทดลองกับ ทฤษฎีนะครับ มัน matching กันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เราจะได้ว่าค่า derivative ของมันเนี่ยก็จะน้อยมากๆนะครับ แสดงว่า ตรงกันกับการทดลองนะครับกับทฤษฎี ก็เลยได้ความเร็วในการหาแบบนี้นะครับ คือ 8.033 เมตรต่อวินาทีครับผม งั้นคลิปนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าวิธีการใช้โปรแกรม Tracker ไปหาความเร็วเริ่มต้นของจรวดขวดน้ำตอนยิงเนี่ยสามารถทำได้จริงนะครับ ซึ่งความเร็วที่เราได้ตอนนี้คือ 8.03 แน่นอนครับ มันอาจจะคลาดเคลื่อนจากความจริงที่เราควรจะใช้นะครับ แต่ยังไงเราสามารถใช้ส่วนนี้ครับไปสอนนักเรียนต่อได้ว่าเราจะหาความเร็วเริ่มต้นของวัตถุได้ยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับ สวัสดีครับ